หลังจากที่เราห่างหายไปนานสำหรับการมา meeting หลังมอกรุงเทพเนี่ยนี่แฟนรถของเราเนี่ยเว้ยตอนนี้เราก็มาอยู่กับแฝดสยองนี่แฝดสนองแฝดสยอง Channel นะฮะโบทบาท บาทโบท
อ่ะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพาสนี่เป็นการตื่นเช้าครั้งแรกภายในหลายเดือนที่ผ่านมาแล้วจากปิดเทอมไปนะทุกคน ตื่นก่อนก็คือวันนี้ทุกคนก็เป็นวันเปิดเรียนวันแรกสำหรับผมนะฮะคนที่จะไปเรียนที่ Bangkok University นะครับซึ่งวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายทุกคนดูแล้วกันว่าวันแรกสำหรับการเปิดเรียนเนี่ยจะเป็นยังไงนะโอเคเดี๋ยวผมขอไปอาบน้ำก่อนแล้วกันนะก่อนจะมีก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยโอเคไปเดี๋ยวขอไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนแล้วกัน ไหนห้องเราอยู่ตรงไหน อันนี้เป็นตึกใหม่
ห้องอยู่ทางโน้นทางโน้นแล้วก็ทางนี้ครับ โอ้ย
แล้วห้องเราอยู่ตรงไหน คนเยอะปะเนี่ย โอเคทุกคนก็เลิกเรียนเสร็จแล้วเรียบร้อยก็เรียนไปประมาณสี่ชั่วโมงนะครับคาบเช้านะครับก็วันนี้มีเรียนแค่คาบเดียวก็คือตอนแรกกะจะถ่ายแหละแต่ก็ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าอ่ายังไม่ค่อยคุ้นคุ้นชินกับอาจารย์แล้วก็อาจารย์ก็สอนแบบจริงจังมากนะทุกคนก็เลยไม่ได้เอากล้องขึ้นมาถ่ายนะกลัวกลัวโดนว่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนี้ก็เรียนเสร็จแล้วอย่างที่บอกว่าเรียนเสร็จคาบเช้าแล้วใช่ไหมล่ะก็เหลือก็เดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะไปนอนก่อนนะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เที่ยงเที่ยงแล้วทุกคนผมจะนอนเพราะว่าเมื่อคืนตัดคลิปเสร็จประมาณตีสามนะทุกคนเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ดูคลิปนั่นเองนะไงก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเออนั่นแหละก็เดี๋ยวผมก็จะไปนอนก่อนแล้วกันแต่ว่าเย็นนี้เนี่ยน่าจะมีรวมรถหลังมอนะฮะเดี๋ยวผมก็จะขับ zx six R ไปนะครับเออแล้วไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะมีใครมาหลังมอบ้างดีกว่าหลายๆคนน่าจะคิดถึงบรรยากาศหลังมอใช่ไหมล่ะเออเดี๋ยววันนี้ก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศหลังมอที่คุณเคยอ่าที่เคยถ่ายลงไปบ่อยๆบ่อยๆเมื่อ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 ก่อนนี้นะฮะโอเคงั้นราตรีสวัสดิ์ทุกคนเดี๋ยวผมขอไปนอนแล้วผมขอสักตื่นหนึ่งแล้วกันเออเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้มันจะมีอะไรให้เราถ่ายบ้างนะฮะ ไปง่วง
Two thousand years later.
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เลิกเรียนแล้วเนี่ยก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะถ่ายให้ดูนะทุกคนว่าผมไปเรียนอะไรแต่ว่าโอเคเดี๋ยวขับรถก่อนดีกว่า โอ้โห จะบอกว่าจริงๆก็อยากจะเก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะว่าวันนี้เรียนอะไรบ้างแต่ว่ายังไม่ค่อยคุ้นชินกับอาจารย์ผู้สอนเท่าไหร่นะครับเออก็เลยกลัวว่าเราอาจจะโดนทำโทษได้นะเพราะว่าไม่ตั้งใจเรียนนะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าแล้วกันจะได้ถ่ายว่าเฮ้ยเราผมเรียนอะไรบ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็แล้วก็โอเคผมเรียนแค่คาบเช้านะเออแล้วก็ตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้วก็เลยมาขับรถเล่นหลังมอแล้วก็วันนี้เนี่ย ดูแล้วเขาน่าจะ ดูแล้วเขาน่าจะมาเยอะพอสมควรนะฮะวันนี้ อ่าหลังมอนะครับซึ่งวันนี้หลายๆคนก็น่าจะแปลกหูแปลกตาไปนะสำหรับเจ้า วาย แซด เอฟ อาร์ หก คันนี้นะก็อยากจะบอกว่าก็เป็นรถของน้องปาล์มนะครับรถในกลุ่มพอดี ยืมมาแป๊บนึงนะครับเออแต่ว่ารถเราก็จอดอยู่ข้างหลังนั่นแหละเออเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีใครมาบ้างเนี่ยจะมีรถคันไหนอ่ะที่น่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้โหแต่ท่อนี่แบบว่าเสียงกระหึ่มมากเลยนะ เดี๋ยว quick shift ให้ดู quick shift แบบเสียงแบบเท่มาก โอ้โห ไม่ได้ขับนานนะทุกคน แป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวลองให้ดู โอ้โห เสียงอย่างเร้าอ่ะ ก็คือไม่ได้ทำคลิปภายในมอกรุงเทพมานานมากแล้วทุกคนแล้ววันนี้ก็เปิดเทอมเป็นวันแรกก็เลยแบบว่า มาถ่ายทุกคนดูอะไรอย่างงี้ก็วันนี้ ก็มาถึงตอนเย็นแล้วเดี๋ยวจะไปเก็บภาพบรรยากาศข้างหลังให้ดูนะอย่างที่บอกแต่อยากจะบอกว่า โอ้โหปีนี้เด็กปีหนึ่งน่ารักทุกคนเลยจริงๆนะเออแต่ผมเนี่ยขึ้นปีสี่แล้วเดี๋ยวจะจบแล้ว อีกแป๊บเดียวก็จะจบแล้วอ่ะทุกคนใครที่อยากเข้ามากรุงเทพก็รีบมาเลยนะอยากจะบอกว่า เดี๋ยวผมก็จะเดี๋ยวผมจะรอแล้วกันเออเพราะว่าผมเรียนน้อยนะ <laughs> ไม่ใช่เลยหรอกเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีเวลาทำ YouTube ให้ทุกคนได้ดูนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าหลังมอจะมีใครมาบ้าง โอเคเดี๋ยวผมขอรถไปคืนน้องเขาก่อนแล้วกันนะไปเดี๋ยวไปดูกันเลยหลังมอ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หลังมอกรุงเทพหลังจากที่เราห่างหายไปนานสำหรับการมา meeting หลังมอกรุงเทพเนี่ยแต่นี่เราเราก็มากับแฝด นี่แฝดรถของเราเนี่ยเว้ยตอนนี้เราก็มาอยู่กับแฝดสยองนี่แฝดสนองแฝดสยอง
เคยหนอ
Channel นะฮะโบทบาท บาทโบท
อ่ะ จำไม่ได้แล้วทีนี้จำไม่ได้แล้วอ่ะผมไม่บอกด้วย
โอ้โหเอาใครจำได้บ้าง
คือต้องมาแล้วแหละ นี่บาส นี่
ใช่มาเดี๋ยวมาดูรถกันดีกว่านี่ทุกคนเราก็โอ้โหไม่ได้ขับมานานเห็นครั้งสุดท้ายที่พี่ขับรถก็ตอนทำคลิปแกล้งเมื่อประมาณสองเดือนเดือนที่แล้วนะ
ที่คลิปแกล้งกันเอง
นี่ทุกคนแล้วรถเราก็แบบว่าสภาพก็คือแบบ ยับเยินมากทุกคนแต่ทำไมดูคันนี้นะครับ
เพิ่งล้างครับเพิ่งล้างเมื่อวาน
เพิ่งล้าง เนี่ยตอนนี้ก็จริงๆอ่ะจริงๆเปิดเทอมวันแรกอะทุกคนที่วันแรกที่เพิ่งเปิดละรถรถคือแบบเต็มตรงนี้ไปหมดเลยเต็ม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 ไปหมดเลยแต่ว่าวันนี้ก็อาจจะน้อยลงเพราะว่าเขานัดกันไปแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีรถอะไรบ้างนะฮะนี่ เอ็ม ที ศูนย์เก้าเนี่ยแล้วก็ อาร์ หก นะฮะแล้ว อาร์ หก คนนั้นไปไหนแล้วอ่ะ อาร์ หก สตางค์สปอร์ตไบค์ไปไหนแล้วอ่ะ
เลิกขับแล้วครับ
ทำไมเลิกขับอ่ะ
จอดศูนย์ อยู่ศูนย์อยู่ศูนย์ อยู่ศูนย์
เขาเรียกว่าขวัญใจศูนย์ยามาฮ่านะคันนี้โอเคเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปถ่ายรูปเล่นกันสักเล็กน้อยทุกคนเออเนี่ยคาร์บอนตรงเนี้ย ต้องมีแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อคือไม่แฝดนะพี่
เออ
คือต้องแฝดให้สุด
นี่ทุกคนถ้าใส่มันก็จะหล่อแบบนี้ครับน้องๆ
แต่แต่ถ้าถ้าไม่รักก็จะเลอะแบบนี้ครับน้องๆ
<laughs> ก็คือเดี๋ยวทุกคนอย่าอย่าอย่าบอกอย่าบอกแฝดสยองนะว่า ถ้าว่างๆเนี่ยระวังการสะบัดหายนะ
โอ้ ระแวงนะนี่ระแวงนะนี่กันสะบัดอยากหายอะครับนี่
โอเคทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนี่นี่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะฮะนี่นี่น้องจูเนียร์นะ อดีต Z Z Z สี่ร้อยวะ
สามร้อย
เออ Z สามร้อยคันนี้นินจาสี่ร้อยนะฮะ เดี๋ยวนี้มันโตกันหมดแล้วอะครับ
แค่อดีต
เดี๋ยวนี้เขาอัพอัพซีซีกันหมดแล้วอะครับดูดิทิ้งทิ้งทิ้งพี่ไปหมดแล้วอะ
ไปทำสีใหม่
เออว่ะเฮ้ยเออมานี่ดิมานี่เราเรามีแผนจะแต่งรถอะไรกันอีกไหม
แต่งแฟนครับทำสี
ทำสีอะ
ใช่
ทำสีอะไรดีนะ
คอมเมนต์เลยน้องๆคิดว่าจะเป็นสีอะไร
เออ
คือน้องๆต้องคอมเมนต์
หลัก ในใจเราอยากได้แบบดุดุเรียบเรียบดุดุอะ
ได้เรียบดุๆครับสีลุ้งอ่ะอย่างนั้นอ่ะเอ้ยไม่ได้ไอ้งั้นไอ้งั้นไม่เรียบ
เรียบเรียบดุดุ เดี๋ยวเดี๋ยวไปทับกับพี่โบ๊ทพีสตาร์นะครับเดี๋ยวพี่โบ๊ทเขาจะแบบโวยวายได้ก็เดี๋ยวดูแล้วกันนะครับว่าสีเขียวแบบจี๊ดจ๊าดเนี่ยจริงๆอ่ะ zx หก อะมันทำยากเว้ยเพราะว่าเหลี่ยมมันเยอะเออมันไม่เหมือนพวกเนี่ย อาร์ วัน อย่าง อาร์ วัน อย่างเงี้ย อาร์ วัน กับ อาร์ หก เนี่ยเวลา wrap แล้วมันจะแบบสวยง่ายมากแต่เนี่ยเคยเห็นคนทำแล้วแบบอยู่ดีแบบรู้สึกเหมือนสเปซสปะไงก็ไม่รู้ เลยต้องดูลายดีๆเนี่ยลายมันเยอะอะ เดี๋ยวก็ลองดูแล้วกันทุกคนก็ลองทายกันมาว่าผมจะทำสีอะไรนะแต่ก็เร็วๆนี้แล้วกัน
ดึงดูดเบาะนู้นดึงดูดเบาะนี้ไม่ดึงดูด
ใครดึงไม่ได้แล้วนะคนไหนดึงไม่ได้แล้ววะ
คนนี้ดึงไม่ได้คือหมดสิทธิ์ นี่กุญแจนี่คือของกู อันนี้รถกูเฮ้ย โอเคระวังอะไรน้องอะไรนะเอ้ยไม่อะไรอะไรชื่ออะไรนะหึงนะ อะไรโอ้ยรถสูงเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่มันสูงขึ้น เว้ยทุกคนตอนนี้ก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปวันแรกที่เปิดเรียนในมองเทพนะฮะก็เรียนตั้งแต่เช้าทุกคนแล้วก็ตอนนี้ก็มาจบที่ meeting หลังมอนะจริงๆก็ถ่ายหลายวันอยู่ทุกคนโอเคใครที่อยากดูคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe และก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องน้องแฝดสยองด้วยนะครับ
แฝดสยงเอ้ยแฝดสยองเอ้ยถูกแล้วเออ
เอ้ย ฮ่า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 คำนี้ต้องเป็นคำนี้ต้องเป็นน้องเขาฝากกูป่ะวะนี่แล้วก็ฝากน้องคนนี้ด้วยนะเพิ่งทำ YouTube นะครับ
ครับผม
กี่ปีแล้วนะ
สตางค์สปอร์ตไบค์ปีสองปี
สองปีแล้วเนาะแล้วก็ไม่ได้ทำแล้วเนาะปีกว่าแล้วเนาะ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ